เจอกับคุณเดวิลนะ นี่เขาแก้แบบเอาอะไรเอาโคนมาไต่เหรอ แล้วก็ฮะของสูงเหรอกิน โคนกินม้าเหวี่ยง ม้าเหวี่ยงก็พอได้นะริมมา น่าสนใจนะ กินม้าจับ เรามี2แต้มนะมีม้าจับด้วยกินเรากินโคนก่อนเบี้ยกิน
Hmm.
แล้วเราหงาย เขากลับเรากินกลาง ม้าถอย ก็เราถ้าเรากินปุ๊บขุนขึ้นมาบล็อก พอขุนขึ้นมาบล็อก เราขึ้นม้าเราขึ้นเบี้ยไม่ได้ว่าตัวนี้น่าสนใจดีนะ ชุลมุนดี ถอยเบี้ยหงายเฉยเลยฮะ มาลุกละ เท่ากับตอนนี้ผมได้โคนกับเม็ดใช่ไหม ก็ต้องเอาไว้ก่อนเลยเนาะ โอเคฮะ ได้เม็ดก่อนก็ย่อมดีกว่า เม็ดกับโคนนะ ขายคืนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ แล้วก็พุ่งขึ้นไปเลยดีไหมฮะอย่างเงี้ยก็น่าจะดีแล้วก็ มาขึ้นไปจับ เม็ดมาเพื่ออะไรไม่ทราบ ไม่เข้าใจนะ จับโคนก่อน เรามีขู่ลุกนี่ด้วยนะ ซึ่งมันจะไปคล่อมมันนะ ซึ่งจะหงายได้ งั้นตานี้ว้าว ลุกละ โอ้โหเขาแทบจะแบบ ไม่มีที่แล้ว กิน เบี้ยกิน กินกินเรือกด กินเบี้ย แต่ว่าเบี้ยตรงกลางเราขาดนะครับมันก็ เป็นอะไรที่ตอบยาก
อืม
ผมว่า อย่าไปเร่งตัวเขาเลยนะเราเดินให้ตัวเราขึ้นไปข้างบนดีกว่า ขู่กินเบี้ยปีก เกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่สนุกนะเพราะว่า รูปเกมมันชุลมุนดีอะ เม็ดหรือมาเม็ดหรือโคนดี โคนก็ดีตรงที่ได้ pressure คู่ต่อสู้นะ ผมว่าผมชอบโคนเพราะว่า มันพุ่งดีอ่ะมันจับนี่ดีมันดูกดดันดีมันดูขู่ให้เขากินตัวนี้ดี โอเคเอาเบี้ยกินนะครับฝังเข้าไป กินโคนเหรอ กินเบี้ยล่ะ ถ้าม้าตีล่ะ โอ้ชุลมุนมากเลยกินเบี้ยเบี้ยกินเลยจับมันก็ไม่ได้อะไรนะเราก็ต้อง เอาเรือมาก่อนใช่ไหมให้เขากินเรา แล้วก็เรือกิน อะไรอย่างนั้นนะ คิดว่านะมันน่าจะถูกต้องแล้วล่ะ แล้วถ้าเบี้ยกินล่ะ แต่เบี้ยกินอย่างนี้ก็น่าสนใจนะ เพราะว่าเรามีโอกาสที่จะ เซต บุกชุดใหญ่ได้นะถ้าเราใช้เบี้ยกินเนี่ย แต่เรือกินก็ดูดี เอาเรือกินนะผม อาจจะดูเสมอนิดนึงนะแต่ว่า ตัวมันเป็นโฟลว์ดีถ้าเช่า โอเคผูกไว้ก่อนนะขึ้นไว้ก่อน แล้วก็เสริมไปเรื่อยนะดามเข้าไปเรื่อย น่าจะโอเค น่าจะไม่แย่ อ้าวพลาดง่ายนะลุกคาดนะโหเหนียวมาตั้งนานนะ มาโดนดอกนี้นะครับ โคนไล่ มาต้องไปบังนี่โคนปัง ถ้าได้กินมาเอาแล้ว นี่นะครับเจอ GMwarot นะ GMwarot นี่คือ อย่าเผลอนะ GM ว่าอาพลาดนะครับกินอีกนะครับ พอหลุดนี่หลุดเป็นยวงเลยนะตอนเหนียวเหนียวมากนะครับ ผู้เล่นระดับนี้นี่ไม่ใช่ง่ายที่จะชนะนะครับ คือที่ดูเหมือนง่ายนี่คือเขาหลุดแล้วนะครับเขาเลยแบบว่า แบบงงอ่ะแต่ถ้าตอนที่เขาไม่หลุดเนี่ยก็คือไม่หลุดเลยนะ ก็คือดีมากนะครับ สู้อีกสักเกมดีกว่านะเพราะว่า นี่ก็ถือว่าเป็นเกมที่ไม่นานเท่าไหร่ โอ้เราเริ่มจะเรตติ้งเยอะนะคู่แข่งเริ่มจะยากขึ้นนะครับ เจอกับมือใหม่ ตอนนี้ระบบไม่มีบั๊กเลยนะครับเพราะว่าก็ลองเล่นมาดูนี่คือ stream มาเรื่อยๆนี่คือมันไม่มีบั๊กเลยเล่นได้อัดวิดีโอได้อย่างคล่องแคล่วเลยนะครับถือว่าดีมากเลยนะครับ โอเคเห็นไหม ก็ปลูกไปเฉยครับชิวๆ ที่จะไล่ม้าเนาะ ก็กันไว้นะครับไม่มีอะไรนะฮะ ง่ายๆ ขึ้นเบี้ย ก็ กินครับยังไงเบี้ยสูงก็คือเบี้ยสูงนะครับ โอเคโค่นแล้วก็ปังนี่จบแล้ว หลายเม็ดเหรอ ถ้ากินเขาก็ขึ้นสูงเนาะเราก็ ไม่มีความจำเป็นนะครับ นะมันจะมีเพลงอยู่นะ ไม่มีความจำเป็นใดๆที่ต้องลืมนะฉันจะจำเธอไว้เสมอนะครับอันนี้เหมือนกันนะครับไม่มีความจำเป็นใดที่จะต้องกินนะ <laughs> โอเค เราจะออกทางใดดีนะ โคนเหรอหรือ ทางใดนะ ทางไหนดีสุด นี่แล้วกัน ม้าโดดนี่หวาดเสียว โคนขึ้นล่ะเรือลุกม้าปิดม้ายกเข้ามา โอ้ กินแล้วโคนขึ้นปิด ด้วยความที่โอเค มาลุกมาเลยพ่อหนุ่ม ไม่ลุกนะ คนนี้นี่เหมือนรู้ใจเรานะเขาพยายามแบบขัดใจเรานะ เสริมเข้าไปนะครับนะเสริมใยเหล็ก เม็ดออกซ้ายแล้วกันนะผมว่าดีกว่า เพราะว่า มันออกขวาไปมันก็ติดเบี้ย โอเค นี่ดีไหมน่าสนใจนะ โอเคเดี๋ยววางโคนขาดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขากินตัวนี้แล้วมันจะแยกตัวออกมาเราโคนไหลเข้าไปไหม ดูดีนะผมว่า not bad it is good สุดยอดนะครับผมว่าทรงมัน perfect เลยนะ คุณมือใหม่ถึงกับนิ่งเลยนะเพราะว่า เป็นอะไรที่แบบ หมาเขาเดินยาก อีกแล้วนะครับ ผมว่าตอนนี้ถ้าเราเทรดเรือออกไปเนี่ย เราน่าจะ ชนะปลายกระดานนะครับ ผมก็เลยมีความสนใจที่จะเทรดเรือสองลำนะครับ บางทีทุกท่านจะเทรดเรือเสมอเปล่า ไม่นะอย่างเงี้ยสถานการณ์ยิ่งเทรดยิ่งชนะนะครับ ชัวร์เลยนะอย่างนี้ แต่ว่าเราขึ้นขุนนะครับไปกินเพราะว่าถ้าเราม้าไปจับกินเนี่ยเขาผูกได้นะครับ ก็เลยเอาขุนแล้วกัน ไม่มีความจำเป็นใดๆที่ต้องลืมนะครับเพราะโคนเขาช้านะครับถ้าโคนเขาเร็วเดี๋ยวเสมอนะครับนี่แล้วที่ขุนก้าวร้าวนะครับของแท้ นี่ ขุนไปกินเลยฮะเพราะขุนเนี่ยเก่งกว่าม้านะแต่อ่อนกว่าเรือ ขุนเราบุกได้แต่ขุนเขาบุกไม่ได้มันก็แบบเหมือนผม มีตัวที่เก่งน้องๆเรือมาเพิ่มนะบนกระดานนะครับ จะต้องชนะนะครับเป็นเรื่องปกติ เอาม้าไปล่ะ ก็ตี ผมว่า ม้าไปก่อนเนาะเพราะว่า มันยังไม่ได้เข้ากระดานเลยเนาะเอาเข้ามาในกระดานดีกว่าเนาะ นี่จะต่อแล้วจะต่อแล้วเราต้องแบบ no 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 ไม่ให้นะครับไม่ให้ต่อนะ พอไม่ให้ต่อเสร็จค่อยกิน กินม้าไหมเบี้ยกินแล้วหงาย ม้าจับ ก็จะยังแบบไม่ค่อยชัดเจนว่าจะชนะยังไงใช่ไหมเพราะว่ามัน ทะลักขึ้นนะครับ กินกินก็ยังคงชนะแต่ว่า ถ้าไม่อยากปวดหัวก็ไม่ต้องกินก็ได้ครับเพราะว่าไม่ใช่หมากฮอตนะครับ เราไม่บังคับกินนะก็คลิกกันหลบไม่เฉย เขาออกไม่ได้นะ เป็นไงเกาะเลยนะ เอาขุนกลับมาแล้วครับ อ้าวกินม้าได้แล้วนี่ม้ากิน โอเค กินหมดเลยนะครับเคลียร์กระดานโล่งเลยนะครับ อันนี้น่าจะชิวๆแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคิดว่าเกมนี้น่าจะง่าย ง่ายเพราะว่าจะไปดักโคนนะครับตัวนี้ เพชเชอริงไปเรื่อยๆนะครับ ให้เดินแบบเดินให้เดินไม่ออก เขา ออกไม่ได้นะ ผมขังไว้หมดแล้วนะครับนี่ หงายมากินได้ไหมกินได้นะครับก็ กิน <laughs> กินได้ก็กินนะครับไม่ยากอะไรนะ ก็ ไม่หงายไปนะ ก็ลุกนะครับ
Look!
กินอีกนะครับเนี่ย ก็เดินไปเรื่อยนะครับไม่ได้คิดอะไร ชิวๆ เน็ตไปนะครับ เดี๋ยวคงโยนตัวอีกอะเพราะว่าผมดูแล้ว ไม่ทันขาดคำนะโยนอีกแล้ว เพราะเขาออกไม่ได้นะพอออกไม่ได้มันก็ต้องตายนะฟรีหมดนะครับเบี้ยหรือโคนหรือม้าอะไรมันก็มีค่าเหมือนเบี้ยหมดนะครับพอออกมาไม่ได้ครับมันก็โดนขังนะครับ โดนขังแล้วก็ติดอยู่ในมุมโดนอัดก๊อปปี้ตาย นะ ผมแบบสังเกตดูนะเหมือนหมากโอ้โหยังกับหมากบิ หมากหนีบนะครับหนีบไปเรื่อยๆครับเขาก็จะแบบ ไม่มีพื้นที่เล่นนะครับพอไม่มีพื้นที่เล่นก็เรียบร้อยนะครับไม่ไหว โอเคคู่ต่อสู้ผมก็ยอมแพ้นะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามให้เพจคุยหมากรุกกับเซียนบอลทางเพจ Facebook และ GMwarot ทาง YouTube ส่วนท่านใดที่สนใจคลิปดูย้อนหลังก็สามารถมาสมัครเรียนกับผมได้นะเป็นคอร์สดูย้อนหลังม้าขวาสู้ทุกรูปม้าขวาตีม้าเทียมม้าขวาตีม้าซ้ายและม้าขวาตีเม็ดซ้ายหมากรุกสากลก็มี E4 D4 และลอนดอนนะครับ ส่วนคอร์สเรียนสดก็มีเหมือนกันก็ สามารถแอดไลน์มาที่ @tigerdenchess @tigerdenchess โอเคครับสวัสดีครับ